สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาพบกับเครื่องพ่นฝอยละเอียดสะพายหลัง ระบบโรตารี่ชื่อว่า SUPER ROTARY นะครับก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์ครับตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับกำจัดยุงและแมลงในหน่วยงานราชการครับอบตอบจเทศบาลกรมควบคุมโรคกองสาธารณสุขรพสทนะครับใช้ได้หมดเลยครับโดยตัวเครื่องนะครับออกแบบมาเพื่อให้มีความแข็งแรงคงทนในการใช้งานครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำยากำจัดแมลงครับเนี่ยครับผสมกับน้ำมันดีเซลครับมีความจุอยู่ที่สามลิตรด้วยกันครับเนี่ยครับแล้วข้างในก็จะมีตะแกรงกรองครับเพื่อกรองเวลาที่ฝุ่นหรือว่าเศษก้อนอะไรพวกนี้ครับลงไปในถังก็จะไม่ทำให้เครื่องอุดตันครับเนี่ยครับจะเป็นตัวกรองครับผมตัวเครื่องก็ออกแบบมาอย่างดีนะครับตัวถังจะมีความสมดุลนะครับน้ำจะไม่รั่วออกจากถังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางนะครับเนี่ยครับมีลูกยางไว้กันไม่ให้น้ำออกจากถังครับผมนี่ก็เป็นยี่ห้อนะครับ SUPER ROTARY นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองฝุ่นนะครับเนี่ยครับเป็นฟิลเตอร์ครับผมเนี่ยครับจะเป็นฟิลเตอร์เอาไว้กรองฝุ่นครับส่วนต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับสองแรงม้าครับเครื่องตัวนี้นะครับใช้ระบบด้วยการสตาร์ทดึงครับผมส่วนต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นที่ใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับจะเป็นน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเร่งเครื่องกับปิดเครื่องนะครับตัวนี้เร่งเครื่องกับปิดเครื่องครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับจูนของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ครับส่วนต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นวาล์วควบคุมอัตราการไหลครับจะเป็นคุณภาพดีเลยนะครับจากเท่าที่ดูเนี่ยครับเนี่ยครับจะออกแบบมาอย่างพิถีพิถันนะครับมีความแข็งแรงในการใช้งานนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่เอาไว้ลำเลียงสารเคมีนะครับจะเป็นท่อที่เป็นเกรด เอ เลยนะครับสามารถทนความร้อนทนแดดทนฝนแล้วก็ทนการกัดกร่อนของสารเคมีได้ครับเนี่ยครับตัวนี้ตัวสายก็จะมีความเหนียวครับมีความแข็งแรงนะครับมีความเหนียวครับผมตัวนี้ก็จะเป็นหัวพ่นนะครับออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับหัวพ่นของตัวเครื่องครับผมข้างในก็จะเป็นมีหัวพ่นให้เลือกสี่รุ่นด้วยกันนะครับข้างในครับผม ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ รวมถึงสเปคของเครื่องตัวเครื่องพ่นนะครับ เนี่ยครับ คู่มือการใช้งานครับ อันนี้ก็จะเป็นโบรชัวร์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นตะแกรงเอาไว้กรองน้ำมันหรือว่าเอาไว้กรองน้ำมัน auto lube นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ต้องใช้ auto lube ด้วยนะครับ ผสม auto lube นะครับ อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อครับ SUPER ROTARY ครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่ใช้กับตัวเครื่องนะครับ ยี่ห้อสกาเลตครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นชุดเครื่องมือนะครับ ก็จะมีให้หลากหลายอย่างเลยนะครับ เนี่ยครับ ชุดเครื่องมือ ก็จะมีประแจมีน็อต แล้วก็จะมีหัวพ่นให้อีกสามหัวพ่นด้วยกันนะครับ รวมทั้งหมดเป็นสี่หัวพ่นนะครับ เนี่ยครับ เครื่องพ่นละอองฝอย SUPER ROTARY ครับ ตัวนี้ก็จะผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ นี่ครับ ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทย์ครับผม เอกสารกรมวิทย์แล้วก็ผ่านมาตรฐานจากสำนักงบประมาณนะครับ ตัวนี้ โดยที่บัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์นะครับ สำนักงบประมาณเป็นคนกำหนดสเปคนะครับ สเปคก็ตามนี้เลยครับ ถูกต้องทุกประการเลยนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของตัวเครื่องนะครับ ออกแบบมาอย่างดีเลยนะครับ เป็นกล่องอย่างหนาเลยนะครับ มีความแข็งแรงคงทนครับ สามารถทนการกันกระแทกได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ในกล่องมันก็จะมีที่รองอีกอันนึงให้นะครับ เนี่ยครับ มีที่รอง ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันไว้ครับ มีที่รองไว้นะครับ เวลาที่เครื่องขนส่งไปหรือว่าเอาขึ้นรถนะครับ เครื่องก็จะอยู่ในสภาพที่ดีครับผม สามารถรองรับการกระแทกได้นะครับ ครับผม เครื่องตัวนี้ก็จะจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เนี่ยครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับ ไลน์ at sign ENRICH FOGGER ครับ หรือว่าเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ enrich fogger dot com นะครับ สำหรับหน่วยงานไหนหรือว่าสำหรับตัวแทนจำหน่ายท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับ เครื่องพ่นละอองฝอยละเอียดระบบโรตารี่ SUPER ROTARY นี่นะครับ เครื่องตัวนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นสายสะพายนะครับ สองฝั่ง ครับผม อันนี้ก็จะมีลูกยางกันกระแทกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีความเงาเลยครับ ทำมาอย่างดีเลยนะครับ ระบบโรตารี่ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมสินค้าของทางบริษัทเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ